รับคำชื่นชมก็สะสมพลังงานบวกให้กับตัวเรา คุณเคย ไม่กล้ารับคำชื่นชมไหมคะ โค้ชอุ้มเคยเห็นคนหลายๆคนไม่กล้ารับคำชื่นชมค่ะ แม้แต่โค้ชอุ้มก็เป็น เพราะตอนเด็กๆเนี่ยโค้ชอุ้มเคยได้รับข้อมูลมาว่า เวลาจะชมเด็กๆ เด็กที่น่ารักอ่ะต้องชมว่าน่าเกลียดน่าชังนะ แล้วเวลาคนทำงานน่ะก็ ชมเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเหลิงนะ ความรู้สึกที่สะสมมาแบบนี้ค่ะ เราก็ไม่กล้ารับ พอใครชมเรา เราก็จะปฏิเสธ ก็จะ บอกว่า เอ้ย ไม่เป็นไร เอ้ย มันสิ่งที่มันต้องทำอยู่แล้ว ทั้งๆที่แทนที่จะขอบคุณนะ เรากลับไม่ทำแบบนั้น เมื่อโค้ชอุ้มได้มาเรียนกับท่านอาจารย์กบเรื่องพลังงาน ทำให้เรารู้ว่าเมื่อคนชมเราอ่ะ เราก็อย่าไปตัดพลังงานนั้นสิคะ เราต้องรับคำชื่นชม เราต้องยอมรับสิ่งที่ดีเข้ามาในตัวเรา เพราะเราจะได้รับพลังงาน รับความรู้สึกดีๆ เราได้รับกำลังใจ และทำให้โค้ชอุ้มได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะว่า ถ้าคนชมเราเรื่องว่าเราทำงานเก่งจัง เราทำงานดีนะ เราทำงานละเอียดรอบคอบ ยิ่งทำให้เรารู้ว่า เรามีส่วนดีเรื่องนี้ แล้วเราจะพัฒนาส่วนดีที่รอบคอบนี้ให้มันพัฒนาเติบโตให้งานเรามีประสิทธิภาพประสิทธิผลได้อย่างไรอีก นี่ค่ะจึงทำให้โค้ชอุ้มได้รู้ว่าการรับคำชมได้กำลังใจแล้ว เรายังไปวัดผลเรื่องการทำงานเราด้วย ในเมื่อเขาชมเราเรื่องอะไร มันจะเป็นภาพสะท้อนว่าเราทำสิ่งนั้นดีขึ้น แล้วทำได้ดี เรายังได้การประเมินด้วยค่ะจากการ รับคำชมจากคนอื่น นี่แหละค่ะ การปลูกฝังหรือการรับข้อมูลมา วันนี้โค้ชอุ้มได้รู้ความจริงแล้วว่าคำชื่นชมก็เป็นพลังงานดีๆที่สร้างกำลังใจให้คำชื่นชมนี้ เมื่อรู้ความจริงนี้โค้ชอุ้มจึงรับคำชื่นชมด้วยความยินดีค่ะ